สาวไก่สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข่อยสิพามาเฮ็ด ดี ไอ วาย เป็นมาร์กหน้าสูตรมาร์กหน้าหลังจากที่เฮามื้อนั้นเฮาเฮ็ดสูตรที่หนึ่งมื้อที่หนึ่งไปแล้วจ้าเป็นสูตรอะโวคาโด มื้อนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเฮ็ดสูตรอีหยังไปเบิ่งกันเลย
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีแป้งสาลี ขมิ้น โยเกิร์ต น้ำมันมะพร้าว น้ำผึ้ง แต่สามส่วนนี้จะใช้ได้แต่ละสภาพผิวนะคะ น้ำผึ้งใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ น้ำมันมะพร้าวสำหรับผิวแห้งค่ะ ส่วนโยเกิร์ตสำหรับผิวมันค่ะ สูตรนี้จะช่วยลดความอักเสบของสิวและรอยดำของสิว ช่วยให้หน้ากระจ่างใสสามารถมาร์กได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม วัน ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น และตามด้วยน้ำเย็นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำสำหรับคนหน้ามันนะคะ เราจะใส่โยเกิร์ต ส่วนน้ำมันมะพร้าวกับน้ำผึ้งเราจะไม่ใช้นะคะวันนี้ เรามาทำกันเลยค่ะ ขมิ้น ใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แป้งสาลี ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โยเกิร์ต สองช้อน คนให้เข้ากันนะคะ
ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าหน้าเนียนนุ่มมากเลยค่ะ อาจจะเกิดจากขมิ้นนะคะ แล้วก็เป็นแป้ง แป้งสาลี ซึ่งแป้งตัวนี้ ค่ะผงมันจะละเอียดค่ะ แต่ถ้าเป็นแป้งอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ มันก็จะหยาบขึ้นมานิดนึง แป้งสาลีสำหรับทำขนมปังมันก็จะหยาบขึ้นมาอีก แต่ถ้าใครที่มีสิวเสี้ยนหรือหรือเอ่อสิวหัวดำอะค่ะ เราใช้เป็นแป้งสาลีที่ใช้ทำขนมปังก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะล้างอะเราก็เอามือใส่น้ำแล้วมาถูถูขัดขัดตรงนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่สิวของเรามันจะหลุดนะคะ แต่วันนี้สาวไก่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นแป้งละเอียดแค่ใช้แค่มาร์กเพราะว่าสาวไก่จะมีปัญหาเรื่องฝ้าตรงนี้นะคะค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะคะ